สวัสดีครับนี่คือรายการพิเศษของ Gamerfusionbaseth นะครับ มาคุยกับผมนะครับลุงเจมส์นะครับ แล้วก็ Cryveryvery นะครับ
สวัสดีครับ
นะฮะก็ Mfusher นะฮะ
สวัสดีครับ
และอีกสองคนครับบูมซูเปอร์โซนิกและนัทซาสึเกะนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับพวกเราก็จะมา ทำการคุยกันเล่นกับทุกๆคนนะฮะ ก็ครับเริ่มกันเลยละกัน เรื่องแรกก็สี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็ Battlefield สี่นะครับ คำถามที่ผม สนใจมากเลยครับ เม้นแรกครับ
เมนแรก <laughs> เมนแรกมาอีกแล้วนะฮะ
ถามว่า
มันแรก
ตอนพิมพ์คิดอะไรอยู่ครับอยากรู้
ชิงอันดับครับ
อืม
ชิงอันดับ
อื
<chuckles>
ม อืมผมก็ไม่ทราบนะว่าได้เม้นแรกจากของเราไปแล้ว มันอาจจะทำให้คุณเกิดความเอ๋งหรือ easy ขึ้นผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะฮะตรงนี้
อันนี้คือเราไม่ได้จะมาด่านะฮะ แต่เราอยากจะรู้ว่าการที่พิมพ์คอมเมนต์ว่าเม้นแรกเม้นสองเนี่ยคือ ต้องการอะไรผมผมก็งงว่าเอ้ยมันอยากได้เม้นแรกเม้นสองกันนั้นเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้
ใช่ เมื่อคลิปที่แล้ว
เราก็ชี้แจงไปหมดแล้ว
ก็พูดแบบนี้ใช่ไหมนะครับว่า
คือต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้แจกของนะฮะ ไม่ได้สายเซลล์นะฮะ ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึง
แบบไม่ได้แจกของว่าใครเม้นแรกได้ของรางวัลนี้ไม่ใช่นะฮะไม่มีนะฮะ
<chuckles>
ต่อให้เราจัดของรางวัลก็ไม่จัด
ไม่มีนะ
จัดแบบนี้นะฮะ
นะครับถ้ามีอีกนะครับผมจะให้จ่าจับเสือกปลาไหลไส้เข็ดเนี่ย นะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ
โหดไป
รู้จักเสือกปลาไหลไหมครับแมวรู้จักไหมฮะเนี่ยเราจะให้จ่าลงโทษ
คนแก่รู้รู้จักอะ
อืม
ให้จริงๆ
โหเล่นเสียปลาไหลที่ปั่นจิ้งหรีดสักสามสิบก็
เราวัยรุ่น
อืม
พอแล้ว
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมจะพูดเม้นนี่เป็นเม้นสุดท้ายที่ผมจะพูดนะครับผมอีกผมจะจับ เสือกปลาไหลทันทีนะครับบอกไว้ก่อนเลย นะ
หรือไม่ก็สามคำครับ B A N นะฮะ
นะฮะใช่ฮะ นะครับคิดเอาแล้วกันดีๆนะครับก่อนที่จะเม้นอีกไหมจะเม้นต่อว่าจะเม้นแนะนำก็โอเคนะ
แนะนำแนะนำหรือว่าเอ้ยชอบคลิปนี้จังเลยครับอะไรประมาณนี้ได้นะฮะ
ใช่ หรือแบบว่ามีปัญหาแล้วครับพี่เสียงเบาไป
ใช่ฮะ เราจะได้เอามาแก้ไขได้นะฮะ
พี่ตรงนี้ เออเม้นอย่างนี้จะดีกว่านะครับผมขอนี่เป็นครั้งที่สองนะครับอย่า
ที่เรามาขอ
ให้เห็น มีอีกหรือให้มีน้อยที่สุดครับไอ้เรื่องเม้นแรกเม้นสองเม้นสามเม้นสี่ นะฮะ อ่าต่อมานะครับที่ เป็นสุดยอดแห่งคลิปของของ จี เอฟ เลยนะฮะ ไอเกมไหนที่ไม่ใช่ จี ที เอ นะครับ ก็
มันจะมีเม้นต์มา
พี่ครับ เล่น จี ทีเอ หน่อยนะฮะ คือคือน้องครับนะครับย้อนกลับไปหนึ่งวันก่อนนะครับ
<laughs> ไปดูอะฮะ
พี่พี่อยากพี่อยากจะถามน้องนะครับว่า ไอ้ไอ้ไอ้ part ยี่สิบเอ็ดนี่มัน มันไม่ใช่ จี ที เอ เนาะเนาะมัน Grand Theft Auto Online เนาะ
มัน มันนานแล้วใช่ไหมฮะมันส่งสงสัยมัน
ใช
อืมพี่พี่
คงนานแล้วไงพี่เจมส์ยี่สิบสี่ชั่วโมงลง
พี่เข้า เข้าใจผิดเนาะ เนาะ พี่คงเข้าใจผิดนะฮะก็โอเคครับต่อไปพี่ก็พยายามจะลง จี ที เอ ให้ถี่ขึ้นนะฮะ นะครับนะ
ไม่ได้ประชดนะ แค่พูดอย่างจริงใจ
นะ พี่ก็จะลง จี ที เอ ให้ถี่ขึ้นครับ จี ที เอ ใช่ไหมครับโอเคครับ
คลิป จี ที เอ นี่ต้องขอชี้แจงกับ Cryveryvery เนาะใช่ปะ Cryveryvery
ครับผม
ว่าเราต้องอัดวันไหนบ้างบอกไปเลยน้อง
วัน มีประมาณวันหยุดครับวันศุกร์วันเสาร์
คือคลิปเนี่ยผมจะปล่อยให้อาทิตย์ละครั้งนะ ถ้าเป็นไปได้ จี ที เอ อ่ะ ผมบอกทุกคนว่าให้ใจเย็นๆรอนะฮะ เพราะว่าเน็ตผม
ใจเย็นๆ
ก็ไม่ได้แรงถึงขั้นแบบอัพโหลดทีเสร็จห้าทีเสร็จห้าทีเสร็จก็ไม่ใช่นะฮะ
ใช่ เน็ตไทยนี่ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นตะคริวนะฮะ
อยากให้แบบ ตะคริวแบบเป็นหอยทากเป็นตะคริวอะประมาณเนี้ย
ถูกต้อง
ไอให้ให้เราอัด แล้วมีเวลาหายใจต่อต่อนะฮะก็อัพลงนะ
ใช่ครับ ให้อัพลงนิดนึงนะฮะ
ก็ก็พูดพูด พูดพูดจนวนเวียนวกวนจนงงไปหมดแล้วก็คือ คือ รอนะฮะรอนะฮะรอรอนิดนึงนะ
แค่คำว่ารอนิดเดียวครับคำ
รอ
นะ
ว่ารอ
รอเรือออ่างรอ
นะรอรอเรือนะครับคือคือถ้ามัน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 พี่ยังพูดเสียงว่ารอรอนิดนึงนะฮะนะฮะถ้าแบบรอนะ
คือจี
มัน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 จะ
ทีเออ่ะมาไหม มาแน่มาแน่นอนครับท่านผู้ชม
อืม
มันมาแน่นอน จี ที เอ ไม่ต้องห่วง แต่ประเด็นคือต้องใจเย็นรอนะฮะ
เย็นจี ทีเอ ใจเย็นๆเคยฟังไหมบูดาเปสต์อะบูดาเปสต์อะใจเย็นๆลอง
ใจเย็นๆครับ
ใจไม่เย็นก็เอาหัวแช่ช่องฟิตไปนะฮะแน่นอนนะ
ได้แค่นี้จำไม่ได้ ฮะ <laughs> เย็นแน่นอน
นะฮะ
แถมป่วยด้วยพี่
เย็นแน่นอนนะนะ
ยังดีที่ตาเจมมาตบมุกให้
นั่นแหละ
อืม นะ
ถ้าไม่ตบให้เมื่อกี้นี้เงียบกริบเลยอะ
หัวแช่ช่องฟิตไปก็ได้นะครับ ก็ก็วันไหนก็ถ้าคิดว่าพี่ครับเล่น จี ที เอ หน่อยพี่ครับเล่น จี ที เอ หน่อยพี่ครับเล่น จี ที เอ ก็นะฮะก็ตอนนี้พี่ยังไม่ลง จี ที เอ สักอันเลยนะฮะมีแต่แกนทิปนะครับนะเดี๋ยวพี่จะลง จี ที เอ ให้นะครับ นะขอโทษทีนะฮะตรงนี้ นะครับทำทำไม่ทันนะฮะบอกไว้ก่อน
โทษที
ทำไม่ทันจริงๆนะฮะ รู้สึกรู้สึกว่าตอนนี้ทีมงานดีเหนื่อยเหนื่อยกันทุกคนเลยเพราะว่าไม่ได้ท้อไม่
โปรด
เป็นเบาหวานนะฮะตอนนี้เหนื่อยมาก
ได้แพ้หรือว่าอะไรนะฮะ
เป็นเบาหวาน
นะก็ แต่ให้น้องๆนะรู้จักความใจเย็นนะฮะใจเย็นแล้วก็รออดทนรอ โอเคนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็ เจฟจะรับสมาชิกเข้าเพิ่มอ่าเดี๋ยวก่อนมันมีเรื่องหนึ่งคือพี่ครับผมขอ ไอ พี ที เอส สาม หน่อยครับ อันนี้อันนี้คือพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าไอ้น้องครับไอ
<laughs> เอาแล้ว
ไอ พี ที เอส สาม เนี่ยมันของพี่เนี่ยมันเป็นขององค์กรนะครับองค์กรส่วนตัวเลย
ใช่
คือเทศะของกลุ่มเราอ่ะเป็นของส่วนตัวนะ เป็นให้เฉพาะคน จี เอฟ ที่เป็นคนของ จี เอฟ เท่านั้นถึงจะสามารถเข้ามาได้
ใช่ ต้องมีการรับรองแล้วก็
เราไม่ใช่แบบเป็น ที เอส สาม แบบสาธารณะที่จะเปิดให้ใครเข้ามาก็ได้นะ มันไม่ใช่นะครับ
เข้าใจผิดนะครับ เพราะว่า จี เอฟเรานี่
อี เอส สามไม่ใช่โรงแรม
กำจัด ไอ พี ในการเข้ามานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือก่อนที่จะเข้า คุณจะต้องดูแลคนของคุณได้นะครับ จะมีคนนำเข้ามาแล้วจะมีคนรับผิดชอบ อย่างเช่นว่ารับผิดชอบจากใคร ถ้ารับผิดชอบจากตัวพี่เจมส์อย่างเงี้ย คนเขาก็จะโอเค แต่ถ้าคนอื่นเข้ามาเขาก็จะมาขออนุญาตพี่ก่อน แต่คือพี่ส่วนพี่ตัวพี่แล้วพี่บอกว่าให้ดูแลของใครของมันนะครับ และการที่ที่คุณจะได้เข้ามาสิทธิ์สิทธิ์ที่เข้ามาเนี่ย อย่างแรกสิทธิ์ที่เข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามีแอดมินคนเดียวแอดมินเรามีเป็นสิบนะครับเขาจะถามเลยว่าคุณเป็นใครมาจากไหน มาจากใคร เป็นเพื่อนใครเออ ถ้าคุณตอบไม่ถูกครับโดนอัญเชิญนะครับ บอกไว้ก่อน นะครับ ตรงนี้ คือบอกช้ำเลยว่าเป็นสิทธิ์ของ ส่วนบุคคลเลยนะครับ ของกลุ่มเลยไม่เกี่ยวกับของคนอื่นที่ว่าคนอื่นใครหรือใครจะเข้ามาก็ได้ ถ้าไม่ได้การรับรอง ยกเว้นพันธมิตรของพวกเราเท่านั้นที่ให้ ที่ให้ เรียกไงอะตำแหน่งไว้อืม
เป็นทีมภาคหรือเปล่าฮะ พันธมิตร
ประมาณนั้น อืม
อืมห้าบาทสิบบาทก็เอาเนาะ
อืม มันมันเป็นอย่างนี้แหละใครไม่ได้อย่าไปสนใจมันเลย
ครับ
แม่ง ปกติมันมัน
สงสัยปวดท้อง
เออ ปกติมันใส่หน้ากากไงถอดหน้ากากออกมาเลย เป็นอย่างที่เห็นนะ
เออครับ
อืม ไม่เอออะไรเหี้ยเลย
ผมต้องกินน้ำตาลไง ผมขาดน้ำตาลเนี่ย ต้องกินน้ำตาลเพิ่มความหวานในร่างกาย
ขาดน้ำตาลด้วยนะ
ผมจะได้กลับมาเป็น
เนท
เคยเคย
ปกติ
ไม่น่าละช่วงนี้รักขมขื่นเหลือเกิน
อย่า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 
เออโอเคโอเค
อย่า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 
โอเคอันนั้นอันนั้นขอหันไปเรื่องส่วนตัว ก็มีคำถามอีกอย่างนึงคือว่า เอ่อมิคายเวลี่อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ฮะ ใครไม่ได้ตอบไปเลย ลูกตอบไปเลย ตอบไปเคลียร์ลูก
ตอบให้เคลียร์เลยนะครับ
ยี่สิบแปดใช่ไหม
สิบแปดครับ สิบแปดครับวัยกำลังอร่อยครับบอกเลย
เออ คายเวลี่อายุเท่าไหร่
ไวกำลังอร่อยด้วย
โอเค แล้วก็ถามว่า Cryveryvery มี channel ของตัวเองไหมอ่ะ Cryveryvery ตอบไปฟังหน่อยดิ
ตอบชัดๆลูก เน้นเน้น
ชัดๆเลยนะครับช้าๆเลยนะครับ
เน้นเน้นๆลูก เน้นเน้น ช้าช้าๆเน้นเน้นๆขออีกทีขออีกที
ไม่มีครับผม และถามอีกว่า อ่าไม่มีนะครับผม
ได้ยินได้ยินแบบนี้ทุกคน
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะเน้นเน้นหน่อยเน้นหน่อย
แล้วอีกอย่างนึงครับทำไมพี่ถึงไม่ทำครับบอกเลยครับขี้เกียจครับ
<laughs>
ตัวต้ม
นะฮะเขาก็บอกเขาก็บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าบอกว่าเขาก็ดูนะครับดูตามสิง
อาศัยเขาอยู่
channel ตรงเนี้ยสามสี่ที่นะครับ บี อาร์ เอฟ จี เอฟ แล้วก็ และ บี นะฮะก็เขาก็สิงอยู่แถวๆนี้แหละ นะครับอยู่กับ Cryveryvery เนาะ
ครับผม
อืม บางทีก็ เข้าใจว่าแฟนคลับนะแต่บางที รบกวนกันแบบอือหือ ไม่เป็นอันกินอันนอนหลอนกันไปเป็นวันเลยก็มี นะครับ
ตอนนี้ก็เคลียร์นะครับ ทั้งอายุของ Cryveryvery และคำถามที่ถามมาเยอะมากคายเวอรี่มี channel ไหม
อ่าถามถามครับ ถามคำถามอีกหนึ่งก็คือ พี่ไม่เล่นกับพี่เบบ้างนะครับ พี่เบอายุเท่าไหร่ครับ
<laughs>
เออน้องครับ <laughs> ก็อยากจะพูดว่าอ่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวคนอื่นนะครับ ในกลุ่มเราเนี่ยเรายุ่งกันแค่เรื่องงานนะฮะเรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่งแต่คือ
Yes
ถ้าใครอยากรู้อย่างวันเกิดของเบจริงๆก็เขาเพิ่งเกิดเขาเพิ่งครบรอบวันเกิดมาไม่นานเนี่ย
ก็เกิด
ไปอ่านดูเม้นต์เขาแล้วกันนะ เพราะว่าเพื่อนเขาอวยพรมันก็จะบอกอายุอยู่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้พี่ไม่พูดแล้วกัน นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรมากไปถึงขนาดนั้นกับชีวิตของเขานะครับ งานก็คืองานนะครับ ทำงานร่วมกันเล่นเกมร่วมกันนะครับ อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องยังมีความสุขนะฮะ
คำถามนี้ถามมาเยอะมากทำไมพี่ไม่เล่นกับพี่เบฮะพี่เบเขามีแบบความส่วนตัวของเขาฮะเขาทำโปรเจกต์ของเขาด้วยก็ต้องเข้าใจนะฮะถ้าพี่เขาว่างเดี๋ยวเขาก็มาเล่นกับพวกเราเองครับไม่ต้องกลัวฮะ
อ่า ใช่ครับผลงานผลงานเราแบบนี้ก็ติดตามเอาแล้วกันครับมันจะปีเป็นเป็นเป็น part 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 มันไม่ได้มีตลอดเป็นแบบว่า
ใช่ฮะก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวเขา
ใช
ความเป็นส่วนตัว่เขาบ้าง
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาทำงานโอ้โหอยู่ จี เอฟ ต้องทำงาน จี เอฟ มันไม่ใช่เสมอไปนะครับเขาก็มาในสิทธิ์ของที่ เป็นอ่าพิเศษ วี ไอ พี หมดที่ทั้งแรปเบียร์ทั้งไคเวลี่เนี่ยอยู่เนี่ยที่เนี่ยเขาก็เป็น จี เอฟ ในสิทธิพิเศษไม่ใช่ว่าเขามาอยู่แล้วเขาจะเป็นสมาชิก จี เอฟ แล้วก็ต้องมานั่งทำคำถาม ทำงานในคำสั่งของพี่ไม่ใช่นะครับจะเข้าใจผิดนะ เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเราอยู่กันแบบพี่น้องนะครับตรงนี้ นะ แล้ว Cryveryvery มีอะไรจะพูดกับ สาวกมั้งเปล่าครับผม
เอ่อผมจะบอกว่าผมรักทุกคนครับ
เย้
เยสคมครับ
I love you ด้วยนะ
<laughs> ยังรอ
ยังรอ
โอเคอ่ะ Mfusher มีอะไรเปล่า
ไม่มีครับก็อยาก
คลิปมันจะ นานไปเด็กมันจะไม่ดูนะฮะ
ก็ผมบอกไปแล้วนะฮะเห็นคนทวง
เข้าใจอยู่
จี ที เอ มาเยอะผมก็บอกไว้แล้วว่าผมจะทำให้อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้งจะทำมาให้เรื่อยๆนะฮะโปรดใจเย็นๆนะครับผม
อืม
และอีกข้อหนึ่งนะฮะผมมีรูป Cryveryvery นะฮะใครอยากได้ติดต่อผมนะมาทางหลังไมค์ได้นะครับผมเออ
ขอบคุณครับที่หลังไม่ต้อง
โอเคแล้วก็
หนึ่งร้อยทูนะฮะติดต่อมาได้ครับรูป Cryveryvery หนึ่งร้อยทูนะฮะ
พูดถึง
ตัวจริง Cryveryvery หล่อนะจริง
อีกสองคนนะครับก็ เป็นสมาชิก จี เอฟ ดังเดิมเดิมหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งโผล่กันมาไม่นานนะ
ๆอืม
ก็ ถึงบูมถึงบูมซูเปอร์โซนิกก่อนตอนนี้ ทำอะไรอยู่ครับบูมซูเปอร์โซนิก
อ๋อตอนนี้ผมกำลังอยู่กับ ดี ซี เอส ครับผม ก็ว่าจะอัดคลิป
เล่นดีซิสเลย
มาลงแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบหรือเปล่าแนว Simulator เสมือนจริงนะฮะ
อันนี้ จี เอฟวางแผนไว้อยู่นะครับว่าจะทำหลายๆอย่างแล้วก็
ก็
วันนี้ก็ ทีมงานก็มีต่อกันดงกันดำกันเผากันมีฮะเหมือนกันตามกันไปหมดแล้วฮะตอนนี้ มัวกันไปหมดครับบางทีไปต่อกันเผาบ้างนะ อันนี้แล้วแต่เขาบางคนก็นะฮะ ขับบิ๊กไบค์กันบ้างแล้วแต่ ช่วงนี้ จี เอฟ ร่อนจ้อนกันเยอะนะฮะมันใกล้หน้าหนาวไม่ไม่รู้
เสื้อผ้าไม่ค่อยใส่ใช่ไหมเนี่ยลอนจอนเนี่ย
ไข่หด ทุกอย่างหดหาย
นะ นะ ก็ นะครับบูมซูเปอร์โซนิกก็ฝากไปคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็น จะเป็นเกมเมอร์ของเรานั่นแหละครับอีกคนหนึ่งที่กำลังจะขึ้นมานะฮะ ส่วนนัสสเกะก็กิโวสองนะครับอยู่กับพวกผมเนี่ยแหละ นะครับก็ตอนนี้
เย้เย่อยากเจอก็ไปตามเราเอา
ตอนนี้เราก็ทำกิว อ่า challenge อยู่สอง สองอย่างก็คือ FIFA นะฮะกับกิวอกิวอผมทำเพื่ออนาคตว่าจะมีทัวร์นาเมนต์ World v World ก็คือ ผมจะเป็นผู้นำ commander เองนะ commander คือผู้นำก็คือจอมทัพนั่นแหละพานำ ไอเซิร์ฟนะฮะถ้ามันมีนะ
ผู้นำไปตายครับไม่มีเลยหรอก
นะนำไปตายนะ
หัวหมูทะลวงฟัน
<laughs> มีนำไปไปชนะนะฮะ
หัวหมูทะลวงฟัน
นะประมาณนั้นประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้พาชนะผู้นำไปตายเนี่ยแหละ
นะ นั่นแหละ ก็ตอนนี้ ถ้ามันมีจริงๆก็จะประมาณ โวหนึ่งก็อย่างน้อยขอสักสามสิบคนแล้วกัน นะ
เย้
พอไปไหนมาไหนได้นะฮะก็ จะทำอยู่
ตาย
นะครับถ้าสนใจก็เล่นมาสมัครมาก็ได้แต่ว่า มันก็ต้องมีทริคกันบ้างนะ
มีใบสมัครให้กรอกว่าพี่
ก็ลำบากกันนิดหน่อย นะครับก็สมัครเข้ามาเลยทางทางในเพจกลุ่มของเรานะฮะ เพราะเราจะคุยกันโดยตรงทางในกลุ่มของเราให้สิทธิพิเศษกับคนภายนอกนะฮะ ส่วนบน YouTube ก็เป็นผลงานของพวกเราแต่ละคนนะครับ นะครับแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับ งานอ่าเรื่องของ Challenge นะฮะ Challenge ของอย่างที่ผมบอกนะครับของ FIFA Online สาม ที่กำลังจะจัดนะฮะโดย Black Jacker ก็รอดูแล้วกันครับ ติดตามข่าวสารทาง
ใครใครเป็นคอบอลนี่ห้ามพลาดเลยใช่ไหม
นะฮะเพจ YouTube นะฮะแล้วก็ทางด้านของกลุ่มเราด้วยนะครับนะฮะตรงนี้ แล้วก็นะครับก็มีเด็กโชคดีจากเราเหมือนกันหนึ่งคนที่จะเข้ามา ร่วมเล่น จี ที เอ กับเราแล้วอัดคลิปกับเราในวันเสาร์นี้เนาะ เอเวอร์เชอร์
ไม่พลาดก็ศุกร์เนี้ยนะฮะ
อืมน่าจะนะครับก็ จะเป็นจะเป็นสิ่งที่ทางลูกอ่าแฟนคลับขอมาแล้วก็จัดให้นะ จัดให้เต็มที่ ครับผม ตรงนี้ ส่วนคนอื่นที่ตอนนี้ที่กำลังทดสอบแล้วอยู่ในภาวะทดสอบอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับก็ การทดสอบมันไม่ใช่แค่ทดสอบเดียวแต่ว่าเราจะเรียกว่าทดสอบเรื่อยๆจน
จนจนผ่านโปรอ่ะ
จนคุณคุณพร้อมแล้วก็ผ่านในสิ่งที่เราคิดว่าคุณผ่าน ตรงนั้นคุณจะเข้ามาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกแล้วคุณต้องมาอยู่กับเรา ภายในสองเดือนคุณจะต้องแสดงความสามารถ อย่างที่พูดนะฮะคือความสามารถทางด้านการสื่อสารกับพวกเราแล้วก็ความเป็น friendly หรือว่าความเป็นเจออกมานะฮะแล้วคุณก็จะได้แท็กเจเต็มตัวไปนะครับตรงนี้นะครับส่วนหลายคนถามมาเรื่องเสื้อพี่ครับอะไรเสื้อจะได้ครับอะไรครับน้องครับก็รอทำล็อตใหม่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ล็อตนี้พี่ปิดไปหมดแล้วเหลือแค่ของบูมตัวสนิทกับของโชตี้เท่านี้ที่เหลือส่วนของตัวใหม่คนอื่นก็รอใหม่แล้วกันนะก็จะทำเป็นชุดใหม่ให้เลยนะครับส่วนวางขายไหมถามใครจะซื้อหรือเปล่า <laughs> ถ้ามีคนซื้อก็ทำนะฮะตอนนั้นนะครับก็แล้วแต่นะครับเราทำแต่ละชอรุดไม่เหมือนกันคือมันเป็น limited จริงๆกับเป็นเสื้อสั่งทำทั้งหมดเลยนะครับ
ผ้านี่ไปตามเอาจากขนแกะเลยเนี่ยพี่ใช่ป่ะพี่เจมส์
อืมไปตัดจากเทือกเขาหิมาลัย
เขาฮิมาลัย
โรยตัวลงมาจากคอปเตอร์เลย
โอ้โฮ
โดดมานี่ตายห่างแต่แรกเสื้อเสื้อไม่ใส่
อืมอืม
ดีไม่เป็น Glider มา <chuckles>
ไม่ไหวว่ะ glider แม่งพัดลงแม่งมันจะบินถึงไม่พัดเหวแล้ว
ไก่ หน้ากระแทกผาตาย
อืม สภาพนี้สะบักสะบอมบนป่ามันนี่ยิ่งกว่ายิ่งกว่า Cryveryvery ขับรถพังอีก
<laughs> ตายตายตาย
ไม่ตายยังไม่โต
เนี่ยเออก็แล้วแต่นะเจฟมันมีความพิสดารนะจะไปอย่างที่บอกทาง glider ก็ได้หรือจะนั่งรถไปกับ Cryveryvery ก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคนนั้นก็จะรู้ครับว่าการนั่งรถกับ Cryveryvery มันเป็นยังไงนะนะครับอาจจะไม่เข้ามาเล่นกับพวกเราอีกเลยก็ได้นะครับ
เฮ้ยนัดยังไม่ได้ไปลองเลย
เกว่าพอเขาขอฝากพวกเราทุกคนไว้ที่นี้ด้วยครับทั้ง Cryveryvery รักเดียนะครับเรลิเฟอร์เอ็มพัชเชอร์นะฮะวันเดอริงหลายคนแล้วก็สมาชิกเกมทั้งหมดนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีอ๋อลืมไปครับปีใหม่มีของขวัญรางวัลนะฮะติดตามนะครับดูทุกๆคลิปนะครับเราจะมีคำถามจาก YouTube เพื่อแจกรางวัลแก่ผู้โชคดีหลายๆท่านแล้วก็แฟนเพจเนี่ยนะครับ
จริงหรือเปล่
มีใครจะพูดอะไรไหมครับ
โชคร้ายแล้วก็สวัสดีปีใหม่ดีไหม
า จะบ้า รอรอใกล้วันรอรอสักยี่สิบกว่าๆก็ได้ค่อยไปบอก
อ๋อยังไม่เนาะ ยัง ยี่สิบกว่ากว่าโอ้
ใจเย็นๆใจร้อน
ไม่เย็นอะ อารมณ์
ก็นะ
ตลอด
ร้อน
ครับก็ถ้าอยากจะเล่นเกมกับพวกเราแบบแฟนคลับนะจริงๆก็ครับก็เข้ามาทดสอบนะฮะผมอยากเล่นเกมกับพี่ครับว่ามาเลยครับก็
ใช่บอกมันเลย
ถ้าคุณตอบคำถามแล้วถูกโดนใจหรือว่าตอบคำถามโดนใจใครหลายๆคนในกลุ่มอย่างเช่น Cryveryvery อย่างเงี้ยผมจะเล่นกับพี่ Cryveryvery อยากนั่งรถครับคำถามคืออ่า
เราจะไม่บอก
<coughs> อ่าคำถามก็จะมีนะครับคำถามยากๆง่ายๆนะฮะ
จะมีคำถาม คำถามพิเศษ
กับกลุ่มเราจะถามว่า
ถามว่าพี่เจเป็นโรคอะไรบ้างในตัว
ไคเวอรี่นี่ขับรถสีอะไรอะไรเงี้ยโอ้คนรู้อยู่แล้ว อืมไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหา
ดีป่ะพี่เฟส
อืม
ถามว่า
พี่เจเป็นโรคอะไรในตัว
<laughs>
<laughs>
พี่เพื่อกลุ่มเพื่อกลุ่มเพื่อกลุ่ม
เดี๋ยว
ท่องไว้เพื่อกลุ่มเพื่อกลุ่ม
หลังไมค์พวกมึงโดนแน่ <laughs> เดี๋ยวก่อน
ท่องไว้
นะครับเอาแล้วทุกคนก็เงียบเลยนะครับเงียบกันเป่าสากเลยนะ
บ๊ายบาย
อืม
Cryveryvery นี่ขี้อายหรือเปล่าเป็นความเป็นจริงไม่น่าจะขี้อายแบบนี้นะ
นี่มันเป่าสาม
Cryveryvery
อย่าให้ผมพูดเลย <chuckles>
พูดน้อยต่อยหนักครับ
พูดน้อยต่อยหนัก้นะฮะ
เย พูดน้อยต่อยหนัก
นึกว่าพูดน้อยสอยดักอ้าวไม่ใช่
สายดากสายดากเขาสายเบิร์น สายเบิร์น
สายสายเบิร์นตัวจริงคนนี้จริงๆต้องยกนิ้ว
รถก็พังมาแล้วดูดิ
โอเคนะครับก็ Cryveryvery มีอะไรพลอยมั้ย
อะไรนะครับพี่
มีอะไรจะอวยพรไหม
ยังครับรอปีใหม่ดีกว่า
เออเราพรใหม่พร้อมแล้วกันเลยเนาะ
ครับผม
นะครับก็ติดตามพวกเราไว้นะครับแล้วก็ Cryveryvery แล้วก็หลายๆคนนะครับก็ รอ งาน meeting GF อีกครั้งหน้านะฮะก็เราก็จะเต็มรูปแบบมากกว่านี้นะฮะ วันหน้าคงถ่ายวิดีโอกันเลยแหละนะฮะ ท่านหลอดบอกว่าเตรียมหลอดชุดดาร์ธเวเดอร์เรียบร้อยแล้วจะบินขึ้นไปบนฟ้านะฮะ ท่านหลอดบอกไว้แล้วนะ
โอ้เบอร์คนเมากาวใครเมากาวแถวนี้เนี่ยตายละ
ท่านหลอดบอกว่าเดี๋ยว ถึงหนึ่งแสน sub เลยท่านหลอดจะเอาดาบเลเซอร์แขวนเป็นพวงพวงตรงเป้ากางเกงให้นะ บอกงี้เลย
เบอร์คนเมาฮะ
เหวี่ยง เหวี่ยงนิ้ววุงวุง
วูเลยนะท่านหลอดบอกว่าหนึ่งแสนเมื่อไหร่จะจัดให้นะ
วุง <chuckles>
โอเคครับเราก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะในคลิปนี้ไร้สาระมากๆแต่ก็
ใช่ บายบาย
มีสาระอยู่ต้นแรกๆก็เดี๋ยวนะครับพี่ยังจำได้นะครับว่าเดี๋ยวพี่จะลง จี ที เอ นะครับรับปากครับ
ใช่ see you again
นะครับก็ขอให้คุณโชคดีครับพวกเราสวัสดีครับ
โชคดีเจอไหม
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ชอบไปสวัสดี
ครับ
ับ
คืน